สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการติดตั้งนะครับถังบำบัดน้ำเสียถังเก็บน้ำแบบฝังดินนะครับผมของ M-TECH นะครับเป็นถังเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ โดยที่โครงการของเรานะครับรับออกแบบทั้งหมดเลยแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่เราขนย้ายถังเข้ามาหน้าโครงการนะครับจะมีรถขนส่งถังของเราเข้ามานะครับเราจะวิ่งส่งถึงหน้างานเลยนะครับส่งมาถึงหน้างาน ก่อนที่จะมาถึงหน้างานเนี่ยเราจะมีเข้ามาตรวจสอบนะครับความเรียบร้อยของหน้างานว่าเทพื้นได้ระดับหรือไม่ได้มาตรฐานหรือไม่นะครับเป็นฐานปูนนะครับเราจะเข้ามาตรวจสอบให้ก่อนนะครับพอรถวิ่งมาถึงหน้าโครงการแล้วเนี่ยเราก็มาตรวจสอบหน้างานนะครับนำเครนเข้ามานะครับเราก็จะมีรถเครนนะครับมาช่วยยกถังลงให้นะครับผมอันเนี้ยพอยกถังลงถึงหน้างานแล้วเนี่ยพอเรามาตรวจสอบเทลีนนะครับซึ่งไซต์งานเนี้ยก็ก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยก็คือมันเกิดฝนตกนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับน้ำในบ่อเนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคแต่ตอนวันที่เราเข้ามาสำรวจเนี่ยก็คือมันยังแห้งอยู่ฐานลีนใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เกิดปัญหาเราก็เลยต้องสูบน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับมันก็เลยมีปัญหาตรงนี้หน่อยแต่ก็คือไม่ใช่อุปสรรคอะไรนะครับพอเรามาถึงหน้างานแล้วเนี่ยเราก็ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับผมทำความสะอาดลีนนะครับเพื่อไม่ให้เศษปูนหรือเศษหินอะไรที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับบนให้พื้นที่สะอาดที่สุดนะครับพอเราเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการยกถังลงนะครับ เมื่อยกถังลงแล้วเนี่ย ไซต์เนี่ยมันจะมีน้ำลอยเข้ามานะครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำก็คือ1ต้องรีบรัดสลิงนะครับพอยกถังลงเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องรีบรัดสลิงนะครับรัดสลิงเสร็จเติมน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ถังเนี่ยไม่ลอยนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานแข่งกับน้ำตลอดเพราะว่าพื้นที่ข้างๆเนี่ยเป็นบ่อน้ำเลยนะครับซึ่งน้ำก็จะดันเข้ามาในบ่อที่เราติดตั้งเนี่ยตลอดพอเรารัดสลิงนะครับรัดสลิงเสร็จแล้วเติมน้ำเสร็จนะครับแล้วก็ปรับระดับนะครับผม เราก็ปรับระดับท่อนะครับเราก็เช็คระดับท่อว่าได้ระดับหรือเปล่านะครับพอเช็คระดับท่อเสร็จนะครับงานไซต์เนี้ยเราลงทั้งหมด3ใบนะครับพอเช็คระดับท่อเสร็จเนี่ยเราก็จะเริ่ม ลง รัดสลิงแล้วก็ลงทรายนะครับเราก็เริ่มจะปรับพื้นที่นะครับลงทรายนะครับพอปรับเกียร์ลงทรายเสร็จเนี่ยนะครับหลังจากที่เราสูบน้ำออกพอลงทรายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเดินท่อนะครับติดตั้งท่อนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีการเช็คระดับท่ออีกรอบหนึ่งนะครับ พอติดตั้งท่อเสร็จแล้วเนี่ย พอติดตั้งท่อเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการปิดถมพื้นที่นะครับ ปิดถมพื้นที่ทั้งหมดแล้ว อันนี้ก็จะเสร็จโครงการนะครับ โดยที่โครงการเนี้ย scope ของเราเนี่ยก็คือตัวงานติดตั้งเนี่ยเราก็มา test ให้ลูกค้านะครับมาทำการ support ลูกค้าฟรีนะครับ ตัวนี้เป็นงานติดตั้งที่ทาง M-TECH เราให้บริการนะครับผมโอเค เดี๋ยวไซต์หน้าเดี๋ยวผมอาจจะพาไปดูงานติดตั้งที่เห็นภาพชัดกว่านี้เพราะว่าไซต์นี้อาจจะมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียนะครับเราให้บริการออกแบบนะครับติดตั้งให้คำปรึกษาพร้อมรับประกันนะครับเพราะว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียนะครับนึกถึง M-TECH Water Solution พร้อมบริการท่านทั่วประเทศ ขอบคุณครับ